บล นิคมคำสร้อยอ่าโอเคเนาะครับผม อ่าหมดแล้วนะครับเก้ารายการ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการ มอบสวัสดิการให้กับเจ้าภาพนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับกองทุนสวัสดิการตำบลก่อเย่นะครับ ขอเชิญครับเป็นเงินทั้งหมด สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะครับ กรรมการก็คือท่าน ผู้ใหญ่บ้านบวรศรีสันนะครับ อันนี้ก็
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
ออมวันละหนึ่งบาทนะครับ
อ่าเดี๋ยวป้า
ลำดับที่สองนะครับกองทุนธนาคารขยะ องค์การบริหารส่วนตำบลก่อเย่